สวัสดีค่ะทุกคนรู้หรือไม่ว่าทักษะพลเมืองของยุคดิจิทัลคืออะไรเรามาทำความรู้จักกับทักษะพลเมืองของยุคดิจิทัลกันดีกว่า ทักษะพลเมืองของยุคดิจิทัลมี 8 ทักษะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ทักษะที่ 1 การรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง Digital Citizen Identity ความสามารถในการสร้างและจัดการภาพลักษณ์ของตนเองในสื่อโซเชียลในเชิงบวกภายใต้พื้นฐานความเป็นจริงความรับผิดชอบในการกระทำและไม่กระทำการผิดกฎหมายละเมิดจริยธรรม ทักษะที่ 2 การจัดสรรเวลาหน้าจอ Screen Time Management คือความสามารถในการบริหารเวลาให้เกิดความสมดุลระหว่างโลกออนไลน์และโลกชีวิตจริง คือความสามารถของบุคคลในการบริหารจัดการชีวิตตนเองในชีวิตประจำวันเช่นการออกกำลังกายการพูดคุยกับคนรอบตัว ทักษะที่ 3 การรับมือการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ Cyberbullying Management คือความสามารถในการรับรู้และรับมือการคุกคามข่มขู่บนโลกไซเบอร์ได้อย่างชาญฉลาด และต้องยอมรับกันก่อนนอนเลยว่ายากที่จะควบคุมเพราะผู้คนที่จะกระทำกับเรานั้นมาจากทั่วทุกสารทิศมีทั้งต่อว่าตำหนิสร้างเรื่องเท็จและอื่นๆ อีกมากมาย ทักษะที่ 4 การรักษาความปลอดภัยของตนเองบนโลกไซเบอร์ Cyber Security Management คือความสามารถในการป้องกันข้อมูลด้วยการสร้างระบบความปลอดภัยที่เข้มแข็งและป้องกันการโจรกรรมข้อมูลหรือการโจมตีทางไซเบอร์ได้ปัจจุบันนี้เรื่องการโจรกรรมข้อมูลบนโลกไซเบอร์โดยพวกแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ ทักษะที่ 5 การรักษาข้อมูลส่วนตัว Privacy Management คือการมีดุลพินิจในการบริหารจัดการข้อมูลส่วนตัวรู้จักปกป้องความเป็นส่วนตัวบนโลกออนไลน์ทั้งของตนเองและผู้อื่นรู้เท่าทันกลลวงทางอินเทอร์เน็ตและกลลวงทางไซเบอร์ ทักษะที่ 6 การคิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณที่ดี Critical Thinking คือความสามารถในการแยกแยะระหว่างข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ผิดข้อมูลที่มีเนื้อหาเป็นประโยชน์และข้อมูลที่มีเนื้อหาอันตรายและเข้าใจรูปแบบการหลอกลวงต่างๆในโลกไซเบอร์ ทักษะที่ 7 การบริหารจัดการข้อมูลที่ผู้ใช้งานมีการทิ้งไว้บนโลกออนไลน์ Digital Footprints คือความสามารถในการเข้าใจธรรมชาติของการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลว่าจะหลงเหลือร่องรอยข้อมูลทิ้งไว้เสมอรวมไปถึงเข้าใจผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นเพื่อการดูแลสิ่งเหล่านี้อย่างมีความรับผิดชอบ ทักษะที่ 8 การใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม Digital Empathy คือมีความเห็นอกเห็นใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์มีปฏิสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้างทั้งในโลกออนไลน์และโลกชีวิตจริงรวมถึงเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้ พลเมืองดิจิทัลคืออะไร พลเมืองดิจิทัลคือสมาชิกบนโลกออนไลน์ที่ใช้เครือข่ายบนอินเทอร์เน็ต จะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติอายุภาษาวัฒนธรรมทั้งนั้นทุกคนจึงต้องมีความเป็นพลเมืองจริงที่มีความฉลาดทางดิจิทัลบนพื้นฐานของความรับผิดชอบและการมีจริยธรรมการมีส่วนร่วมและความเห็นอกเห็นใจความเคารพผู้อื่นในการใช้เทคโนโลยี ดังนั้น 8 ทักษะพลเมืองของยุคดิจิทัลจึงสำคัญมากการเรียนรู้และการเข้าใจในเรื่องทักษะพลเมืองดิจิทัลนั้นเป็นสิ่งจำเป็นต้องใช้ให้เป็นและต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยจากพลเมืองยุคดิจิทัล